สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศตอนแลงเนาะอยู่ที่ทงไฮ่ทงนาเนาะบ่ได้อยู่ในตัวเมืองอะไรได้เนาะวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศตอนค่ายแลงเหมือนเดิมยังอยู่ที่ทงนาข่อยนี่แหละหลังบ้านแต่ว่ามื้อนี้สุดที่พิเศษเนาะจะได้มียูทูบเบอร์ชื่อดังอ่ายูทูบเบอร์ที่เคยไปภูพะนังน้ำกันในตอนนั้นเพิ่นมาหยามบ้านของเบาเขียวเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอยากกินเมนูแบบอยู่ทงไฮ่ทงนาอยากกินก้อยปูก้อยป่าอยากกินเมนูที่แบบว่า เป็นธรรมชาติว่าซั่นก็เลยจัดให้เพิ่นซะเนาะ เพราะว่าตอนนี้จูเพิ่นทั้งสองคนกำลังพากัน เอาป่าเนาะอยู่กลางไฮนาผู้ใดจะได้มาเบิ่งเนาะว่าป่าที่เพิ่นหาได้จะเป็นป่าเพศใดและเมนูมื้อแลงเขาจะมีการตั้งแคมป์อ่า แล้วก็ จะมีการกินข้าวนอนตากหมอกเนาะจะเก็บภาพบรรยากาศในส่วนนั้นต่างๆ มาฝากทุกคนเพิ่มเติมเนาะจะเป็นภาพบรรยากาศในการทงนาแบบนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนช่วงตอนค่ายแรงๆตะเวนจะตกดินแล้วได้นี่ เบิ่งนี่เนาะเห็นบ่ นี่ ตะเวนกำลังจะตกดินแล้วบรรยากาศทงนาก็แบบนี้เนาะนี่จะมีงัว มีควายอ่าเพิ่นก็กำลังเก็บงัวเข้าคอกเพิ่นเนาะบรรยากาศ เย็นอากาศจะค่อนข้างที่จะเย็นแล้วเนาะในตอนค่ายแรงแบบนี้อยู่ที่ในเขตบ้านของข่อยเนาะมันก็เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนี่นี่นี่ปินมาด้านนี้ อ่ะ
โอ้
นี่ อันนี้จะเป็นซ่อง ซ่องอย่างว่าซิดมิโก้
ซิดมิโก้เที่ยวทัวร์เด้ออย่าลืมไปกด
อ่า
sub ให้เราเนี่ยเนาะ
นี่ บีเฮ็ดได้ทั้งวิถีชีวิตได้ทั้งการเที่ยว
นี่มื้อนี้สุดที่พิเศษ สองซ่องยูทูบเบอร์ดังมาหยามถึงถิ่น
ฮ่า
ถึงถิ่นบ่าวเขียวเลย
สบายดีทุกคน
สบายดีปะเบิง มื้อนี้มาสะป่าจะได้ได้หอยกลับไปแทน
<laughs> ปลาบ่ได้นะได้หอยมานี่ ยังโหด
ได้ก็ได้อยู่ได้ป่าคอเล็กๆน้อยๆ
เห็นปะ ทุกคนเบิ่ง มีปูมีหอยเนาะมื้อนี้เนาะเฮาสิเฮ็ดเมนู ปิ้งหอยจุ่มน้ำแจ่วกินเนาะ
เป็นเมนูสุดแปลกประหลาด
เมนูที่แปลกประหลาดปิ้งหอย
ได้ยินว่า เบาเขียวกับเบาซิดเรามักหอยเนาะเป็นคนกินหอย เป็นคนที่ได้มักมักกินหอยฮะนะเขาก็เป็นน้องซ้ายล่าที่ดีเขาก็ได้เข้ามาซอกเก็บหอยให้อ้ายกิน ทั้งนั้นที่เป็นน้าของไอ้เขียวแต่ว่าไอ้เขียวก็เป็นคนจับกล้องลาล่าดอก
สร้างว่าเนาะ มันมาอันนี้มันแมนอยู่แล้วเนาะครับเป็นเจ้าของที่เขาต้องแนะแนะนำสนาแล้วผู้หาก็จะเป็นอีกผู้หนึ่ง
มันก็พากันเวียกนะ
บรรยากาศอยู่บ้านไฮบ้านนาก็จะประมาณนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคอกงัว คอกงัว คอกงัวคอกควายเป็นไรงัวคอกควาย คอกบรรยากาศ วิถีชีวิตตอน วิถีชีวิตของชาวนครหลวงเวียงจันทน์แต่อยู่เขตนอกตัวเมืองเนาะอาจจะบ่แม่นอยู่ในตัวเมืองเข้าที่พาทุกคนมาชมตอนนั้นแต่ ต้นเดือนท้ายกลางเดือนกลางเดือนกันยาเนาะกะตอนนั้นเข้ากำลังถอกแต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้แม่นเข้า เป็น ข้าวเกือบอยากว่าสุกเบิดแล้วเนาะแต่ว่าธงนี้นี่สุกแล้วเนาะข้าวธงนี้มันสุกเรียบร้อยแล้ว ประมาณหนึ่งอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็จะได้เก็บเกี่ยวไปเฮ็ดห้อยแล้วเนาะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศในตอนที่เกี่ยวข้าวมาฝากทุกคนกันเบิ่งว่าจะเป็นแนวใดเนาะอันนี้ ค่อยคำยามแลงแสงแดดอ่อนๆเนาะ ค่อยคำยามแลงแสงแดดอ่อนๆฝูงนกฝูงกาบินกับเฮือนกับสารน่านเนี่ยเป็นคำคองกันด้วยฮะ นี่อันนี้แม่นเพิ่นเอาด่างเขียวมากันเนาะเพื่อกันยุง กันยุงกันแมงไม้เข้าไป งัวของเพิ่นเนาะในตอนแรกนี่ งัวหลายตัวเติบแล้วเนาะมีงัวมีควาย มีกินอายเนาะ กินอายกินว่าควายบรรยากาศตอนค่ายแรงๆสุดยอดเลยสุดยอดของคำว่าสุดยอดที่จะอยู่บ้านนาแล้วเนาะเฮาอยู่ในตัวเมืองเฮาก็จะได้เห็นตึกอาคารโครงการก่อสร้างต่างๆถนนหนทางรถแล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงจังซี่เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเฮาออกมาอยู่ในตัวนอกตัวเมืองแล้วเฮามาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้โดดๆหนึ่งครั้งหนึ่งทีจังซี่เฮาเฮาแบบว่า เฮาได้สืบกลิ่นอายอากาศที่บริสุทธิ์ เข้าไปปอดเนาะเฮ็ดให้เฮาร่างกายเฮาหั่นฟิตฟื้นฟู อีกเทื่อหนึ่งนั่นเองเนาะนี่คือเหตุผลที่หลายๆคนเนาะบ่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่นอยู่ในตัวเมืองเพิ่นมักออกมาเที่ยวอ่าเขตนอกออกมาเที่ยวตามภูตามผาก็เพื่อว่าจะมาสืบเอากลิ่นอายบรรยากาศในช่วงตอนมื้อพักมื้อผ่อนวันเสาร์อาทิตย์เนาะกลิ่นอายที่อยู่ภูผาป่าไม้เนาะเฮ็ดให้เฮาสืบ ร่างกายหายใจโล่งนี่ อันนี้เนาะจุดพวกเฮาสิพากันอยู่ตอนแลงก็ตั้งแคมป์นี่ จะอยู่ในเดินนี้เนาะเป็นเดินอ่าสวน เดินสวน
ตัวนึงนี่มันมีสองตัวเมื่อกี้
มองนี่ตัว
นี่ มาเบิ่งมาเบิ่งผลงานของอ่า บ่าวตวยซ่อง บี เค ทิปเนาะอันนี้เพิ่นขุดลงเลยนี่ขุดห้องแจนานี่จะได้ปรับใหม่แล้วเนาะ จะได้เอื้อนไปเว่ากันในห้องการบ้าน
มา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 เบิ่งจานจกปูมา
อ่าจกไหม
เสียงูซะเนาะ
จกแล้วเมื่อกี้
จังใดได้ลุยแล้วก็ลุยให้มันถึงเลยเด้อ
จวด เฮ็ดหยังนี่ ทางอย่างฮะ
มีอย่าง มีอย่างพวกเจ้าจุกอย่าง
เนี่ยอ้า
ตัวเดียว
หนีบมือ
ยังยังเนาะ ยัง
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่อ่ะ
ยังแพ้ แพ้ออก
โอ้มันแทงเข่าไปเว้ยเอ้ย มันสิหนีบมือข่อยมันสิหนีบมือข่อย
บ่เจ็บดอกตัว
ใช่ผมข่อยแล้ว
อันนั้นหนีบยังเจ็บกว่า
ดีอยู่นะเอาไป
ล่วงตลอดเลยตอนนี้
มาเบิง บ่ฮู้เนาะว่าเฮาสิรังสรรค์เมนูออกมาในรูปแบบใด ต้องมาเบิ่งเติม มีก็ได้หันมีกุ้งแน่เนาะกุ้งหันแม่นหามาได้ตอนเช้าพุ่นแล้วหาถ่าจุเพิ่นเนาะแต่ว่าตอนแลงนี่ก็มาเสริมทัพดื่มกะมาได้กะมาซาเอาป่านี่ก็ได้ป่าซิวน้อยจังซี่ป่าซิวน้อยเนี่ยคิดว่าสิเฮ็ดมาคิดก้อยเนาะนี่เฮ็ดก้อยป่าซิว
โอ้มันตันแล้ว
ป่าซิวตัวนี้น้อยนี่ แล้วก็จะมีหอยหอยนี่ก็ใส่น่าจะเป็นเมนูจีหอยเนาะ นี่เมนูตอนแลงลองเบิ่งน้ำกันตื้มอีกเนาะว่าจะเป็นแนวใด
ปริศนาไอ้เขียว
ฮะ
ปู่ปริศนา เมื่อกี้ข่อยยังงมถึกอยู่บัดนี้งมบ่ถึกละพี่ใส่แล้ววะ
มัน ปูผี <laughs> นี่แหละเนาะธรรมชาติรังสรรค์ให้เฮาในช่วงหน้าฝนในช่วงที่เริ่มมีการเฮ็ดนาเฮาก็เฮ็ดนาแล้วป่ามันก็จะมาอยู่ที่ไร่นาถ้าว่าเฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติก็คือเฮาจะบ่ใส่สารเคมีเข้าไปในต้นข้าวปูปลามันก็จะอยู่ในไร่ในนาแล้วยามตกเดือนสิบมาแบบนี้
เบิ่งสภาพ
สบายดี
ให้ฮู้ไปวิถีชีวิตของบ้านเราให้มันฮู้ไปวิถีชีวิตไงกระปูเสียชีวิตงมมานี่เพราะว่าเขาป้าไว้ด่วนแล้วมันคือสิมีป่ามาเพิ่ม
อืม
ป่าเด้
มาก็ลงมาหน่อยนึงละบ่หลาย
ปูเขาเอ้ย
มื้อนี้ความสุขของเราก็คือการได้ลงไร่ลงนานะบ่ต้องหลายกว่าบ่ต้องหลายกว่านี้ก็ได้ส่ำนี้โอเคแล้วเอา
โอ้ย
ปลาคอปลาคอมันตัวใหญ่พอตีกำหัวจนหลุด
<laughs> ป่าโยน
กำหัวจนได้แค่นิ้วเดียว
ถ้าว่าเฮาจัดอันจัดสรรเป็นเนาะก็คือเฮาบ่ใส่สารเคมีในที่ไร่นาของเฮาอ่าหน้า
เฮ้ยโทษโทษโทษไอ้เห็นแล้ว
ในช่วงแบบนี้เนาะก่อนจะเก็บเกี่ยวข้าวเนาะเฮาก็จะได้กินปลาปลาเขาเอิ้นว่าปลาค้อนคันนานี่นี่แหละเนาะธรรมชาติบ้านนาเป็นสิ่งที่ปีหนึ่งคะปีหนึ่งมีเพียงแต่ครั้งเดียวเท่านั้น
อันนี้เขาเอิ้นหน้าปีบ่หน้าแซงกัน
นี่ดิ
เป็นนาปีนาปีเฮ็ดได้ครั้งเดียวเนาะเขตนี้เฮ็ดนาได้เพียงแต่ครั้งเดียวอาศัยแต่นาปีอย่างเดียวเพราะว่า
หน้าปีหน้าปีปีนี้ไอ้เขียวบ่ได้เฮ็ดจังไหนเลยมีแต่คนอื่นเฮ็ด
บ่มีชลประทาน เออปีนี้ข่อยบ่เฮ็ดนั่นแหละโอ้ย
โอ้ยเกือบกูล้ม
เบิ่งเบิ่งมามาเดี๋ยวให้จุเพิ่นพากันซาป่ากันต่อเดี๋ยวค่อยจะพาทุกคนย่างมาชมที่คอกงัวอันก่อนเนาะงัวเพิ่นก็หลายตัวเด้เนี่ย
แรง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 
เด้เด้ปลาคออีกแล้ววันแล้วนะมันต้องมี
งัวก็มีได้ตัวติดตุ้ยอยู่อ้วนเนาะเพราะว่าแถวนี้มีหญ้าหลายเนาะเออเป็นธรรมชาติจังซี่โอ้มีแต่งัวของเพิ่นอันนี้จะเป็นขี้งัวเพิ่นจะเอาไว้ไปใส่สวนเนาะปลูกอ่าไว้ใส่พืชผักนี่พืชผักก็ได้กินจากอ่าขี้งัวก็เป็นธรรมชาติเนาะโดยที่เราบ่ต้องใส่อาศัยสารเคมีเพราะว่ารู้สึกว่าโลกปัจจุบันนี้พืชผักแม่นใช้สารเคมีหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นผักที่ปลูกอยู่ในบ้านเราหรือผักที่จะนำเข้ามาใช้สารเคมีใช้สารกระตุ้นนี่แม่นหลายเนาะอ่าว่าจั่งใดอ่าเนี่ยเอากินกล้องข่อยซะกินให้พอใจเด้ออ่า <laughs> มีหลายมีหลายตัว เดี๋ยวตอนแรงเพิ่นก็จะใต้อ่าใต้จุดกล่องไฟเนาะไล่ยุงยุงก็หลายๆอยู่นะช่วงนี้ยุงก็ได้ตะเวนตกดินที่เทียมห้อยแล้วบรรยากาศก็จะประมาณนี้โอ้เจ้าหมาน้อย เจ้าเฮ็ดหยังมาไล่งัวเออเอา
นี่นะบรรยากาศของแท้นะ
ฮะ
โอ้ยเกือบขาตรง
เอาแล้ว
ปลาป่าใหญ่เลยไอ้ทิว
ไปซ้อนเอาเกือบคีบแล้ว
ป่าอย่างนั้นป่าเกิบ
ไอทิวเฮ็ดแล้ว
ปลาตัวใหญ่นะ <laughs> ปลาตีน
ป่ามึกป่ามึก
ปลาหมึกโอ้ยไม่สวนมึงดิโด
<laughs> ใส่เกือบใส่เกือบลงตม
ใส่เกือบพัดส้น <laughs> ลงลง
ล่างก่อนไปเลย
โอ้กูก็ได้
งานอันใดมันก็ได้เจ็บใด
เออเอางามไปแล้วอันนี้แหละของเอิ้นว่าสปาแท้ๆเลย
สรุปแล้วที่บันนี้เซาแล้วที่ขึ้นแล้วที่บันนี้
น้อยกำลังมวน
เอาบ่มวนเอาที่ไหน
จับ จับตัวนี้ไปกินน้ำ
ฮะ
จับตัวนี้ไปกินนะ
โอ้อันนี้มกเลยมกเลยเนี่ยมกเลยนี่นะ
มกเนาะออม
มกคักเลยออม
ออมมัน
ออมหลวง
<laughs> บ่สน บ่สนใจนะเดี๋ยวนี้นะ
อ ออมหลวงพระบางเปลี่ยนจากสิ้นงูอ่าสิ้นหมูปลาเอาเป็นสิ้นสิ้นน้อยๆนี่นะสิ้นตัวน้อยนี่
กิน กินซีนตัวอ่าน้องหมาน้อย
จิงจะแอน
โอ้ย
<laughs> จิงจะแอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาทุกคนย่างไปเบิ่งสวน
พูดไป
สวนผักสวนผักด้านใดอันตื่มเนาะก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้นำกันเราก็ไปชมภาพบรรยากาศเดี๋ยวแต่ว่าค่อยจะขอเฮ็ดแยกซะเนาะเฮ็ดแยกอีบาทหนึ่งเนาะเพราะว่ามันจะยาวเกินไปแต่ว่าคลิปนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศตอนแรงแบบนี้แล้วตอนค่ายแรงจะสิจะขอแยกออกเป็นอีกภาคนึงต่างหากซะเนาะปลาค้อนวะมาพี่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 นี่ผู้นี้เอิ้นแล้วเนาะว่ามีปลาค่อนปลาค่อนปลาปลาค่อนก็คือมันบ่แม่นปลาเป็นโตเด้เนาะปลาที่แบบว่าน้ำอยู่แจนาหั่นนะก็คือฮอดปีแล้ว <laughs> คือน้ำมันแห้งแล้วมันค่อนอยู่แจนาเอิ้นว่าปลาค่อนโอ้ยเอาแนวใส่ปลามานะไม่เที่ยวเอาแนวดางเขียวก็ใส่ปลามาน้ำปลาค่อนมาพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยมาเอาปลาค่อนพี่นะก่อนนะเอาหากว่าผู้ใดเนาะมักบรรยากาศแบบนี้มักคลิปวิดีโอสไตล์เดี๋ยวนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซ่องของเบาเขียวนี่เด้อแล้วก็ซ่องของเบาตุยเนาะซ่อง บี เค ทิปนี่แน่เนาะเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดติดตาม
กระดุ้ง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 ดิ
ให้แน่ ไปไปไปเบิ่งป่าป่าป่าค่อนเนาะป่าค่อนป่าค่อนก็คือที่ว่าไปเมื่อกี้เลยเนาะป่าที่น้ำแห้งอยู่เจนาแล้วมันค่อนเขาเอิ้นว่าป่าค่อนเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
ใส่ตีนข่อยแล้ว
พากันหมุนเอา
นี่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 
ใส่ตีนข่อยพุ่นแล้ว
มันโดดใส่ตีนเลยเออโอ้ว้าว very nice
นี่ปลาได้หลายปะดิพี่วะ
อ๋อพี่นะเต็มเลยหุ่น
เอาได้ป่ะไอ้เขียวเมื่อกี้ไอ้คิว
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วตัวใหญ่เลยฮะว้าว very good บาตัวนี่สิได้มาเป็นเขยบานาแล้วนี่
เป็นยังไงก็ที่ได้เป็นเมียแท้เนาะบัดนี้
<laughs>
สีพาไปเอาแถวเสาทงใต้
มาแล้วเพิ่นบ่ลืมลองซานนะ
เนาะตั้งแต่บ่ลืมลองซานลองซานฝังใจ
<laughs> ลองซานมันงามเด้
งานเสามุ่งงามเลยอยู่
เอา <laughs> มันว่าเรื่องเลย
ปากหันสาวมงแต่ไงใจหันสาวอู
แน่
โอ้
เปิดคือที่ผู้ต่ออย่างเจ้าละไอ้เขียวเว้ย
ต้องออก ต้องออกอากาศเด้อตัวนี้เด้อ
ฝากถึงสาวอูเด้อเบาตุยคิดฮอดเสมอ
โอ้เห็นบ่ หน้าสองสีทางนี้สีเขียวทางนี้สีสีเหลืองละ
แน่นอน ฝากถึงไอ้เขียวเด้อ
แต่ตรงนี้เริ่มสุกสุกหลายกว่าละยังอ่อนๆอยู่
เท่าไหร่ไปแล้ว
นี่เนาะก็คือการที่เฮาซอกเอาตามร่องเจอาร่องเจนาแบบนี้ห้องเนาะบ่เป็นร่องเนาะห้องขอโทษหลายๆเนาะใส่ซับผิดหน่อยนึงห้องห้องแจนา
ให้อภัยเจ้าไอ้เขียว
โอ้เรียบร้อยในตัวหนึ่งก็บุกใหญ่
โอ้
อันนี้มันบาโต้ยนะอันนี้นะ
คนทุกคน
ยัง <laughs> โอ้ความสุขของเพื่อนนี่ได้บุให้บุนะ
เบิ่งเด้อ ว้า
ว้าว
เบิดเลย
ถึงหน้ากู
ไก่เหยียบค่ะ
เอาซะเต็มเต็ม
ว้าวโอ้ตัวใหญ่เลยว่ะเอาโยนเส้นนี้เลยตัว
นี่ใส่ อึ๊บ
โอ้เพิ่นนำมาประคอใหญ่มาได้ซ้ำของเพิ่นละตัวนี้นะพอใจมันละ
ต้องโซ่อีกว่ะ โอ้มันมีหูอยู่นี่
ขุดเลย
เดี๋ยวอุ้ย ยกเลยมีหูกระดูกแล้ว
จกเลยจกเลย
ลองลอง บอลมันบอลปะคออยู่เลยหูนี่
เออดึงเงียงมันออกมาแล้วปลาดุกเขานะ
เจ้าบัวโจกว่ะ อย่าลืมอย่าลืมตบหูพร้อมนะ
โอ้ ตบก็หูปลาดุกนั่นเด้อ
ฮะ หูมาน้ำ
มันดิ้น
กันดินกันดิน
ระวังเด้อระวังหูมันบอดเด้
โอ้ หูหูปูครับไม่ใช่หูปลา
ทำอีทว่าเฮาสิได้แต่เจียนะเนาะแต่สุดท้ายมาได้เจียนี้ต่อ
เรียกหูปลามันมาอยู่ในหูปู
ก็ถือว่าเป็นตัวนี้เป็นกำไรตัวเมื่อกี้เป็นต้นทุน
ดอกเบี้ยยังดอกเรื่องเลยดอกเบี้ย
<laughs> ยัง ยังดอกเบี้ยมันกลางให้มันแล้วมานะ <laughs> กลางหน้ามันเลยเนาะมาแล้วโอ้มาตัวหมานแท้
ป้าทุกคนพูดเบิ่งท้องฟ้าสุดยอดเลยเนาะมื้อนี้บรรยากาศดีโคตรของเขาว่าโคตรดีเลย
โคตรดี
หลังจากที่ได้ไปมุ่นปลาเข้ามุ่นปลาหญ้ามุ่นหาป่าอันที่แสนลำบาก
หลัง หลังจากความโง่ข่อยใช่ไหมอ่ะ
ไอฉีดได้ปะ ไอฉีดได้ปะ
หลังจากความโง่ข่อยที่เข้าป่าเข้าอย่างกะใส่เสื้อแขนสั้นโซ่แขนสั้นแล้วก็บุเข้า
คายบ่บัดนี้
เข้าบาดเต็มเสร็จแล้วบ่มามาเลยฉีดมาเลย
ว้าว
อาบน้ำเลย
เออคันเปียกวันนี้บ่อาบน้ำข่อยกับบ่สร้างจะว่าแล้ว
เปล่ายามเก่งแล้วเสื้อบ่ดี
เอาไว้
ยามบ่เก่งแล้วชีวิตดีขนาดนี้
เอาหนึ่งสองเออแค่นี้อย่างของมันวะ
ก็หนาวจนแตก
โอ้น้ำโคตรเย็นเลย
น้ำบาดาล
เย็นแห้งดิ
บาดาลนี่เขา
มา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 ล่างเบิ่งดูต่อแสงสิเบิดแล้วนี่กล้องสิบ่เห็นเลยนี่บ่ได้อย่างแน่
ลากลากเขียวลากยาเขียวเลย
ช่วยเอาอันไฟมาอยู่ดิ
มาอยู่
เออพอดีตอนออกกินข้าวอยู่คือหมอบ่เป็นยัง
ไปจับมาก่อน บ่เอามาจับก่อนเบิ่ง
มาเหี่ยวสิ
อ๋อต้องได้ล่างทรงพอได้อันนั้นเป็นกระดุ้งด่างเขียวด่างน้อยที่เพิ่นเอาไว้ตึกตามห้องตามมาคลองหนองเนาะตึกป่าน้อยที่แบบว่ากระดุ้งกระดุ้งใหญ่เข่าบ่ได้ก็ต้องได้ใส่กระดุ้งน้อยแบบนี้
โอ้ยออกออกออกอืม
นี่โอ้โหเฮ็ดอย่างกินวะคิดเมนูบ่ออกเลยนี่
ป้าหลายแหงโอ้ยตะปูตะปูออกแล้วโอ้ออกมาแล้ว
พวกพวกโอ้
ออกมาแล้วโอ้ตะปูไวอีหลีได้มึงเนี่ยสูมันออกแล้วเฮ้ยตะปูออกสองสามตัว
ไว้ เอ้า กูหายสักส่วน
มันลงในนี่แล้ว
บ่เห็นมันแล้วบัดนี้
ไปได้พูดนะ
งมมันก่อน
อ่างมไปงมปูอยู่ป่าหญ้าบัดนี้เบิดสภาพ
นี่
โอ้ยป่าพร้อม
นี่
มันฮอดปลาคอน่ะหญ้านี่คุณน่ะ
โอ้ยออกอีกแล้ว
ตายตายไปเมียนไปเมียนไปเมียน
ล้างใส่ล้างใส่คู่เอาด้วยเอาคู่มาเอาเอาเอาน้ำใส่
ตายงมก็ได้ป่าอยู่นี่
ถึงคือเบิดเอาได้ล้างเลย
อ๋อหามาแทบจะเมื่อยป่าเฮียซ้ำ
เอาล้างคู่กันล้างคู่กันล้างคู่กันเอาบ่เอาคู่ออกวะบ่เอาน้ำอยู่คู่ออกวะ
เนี่ย ล้างก่อน
เออ
แต่มันมีป่ามีปูแล้วเด้
ล้างคู่ไหมเอาไหม
นี่เอาสองสิบมีอันนั้นบ่ตะบูบ่
โอ้ยบอกเขียวลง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 
ห้องน้ำอยู่ก็ได้
อยู่ห้องน้ำ
ห้องน้ำเพิ่นอาบน้ำอยู่เอาไปไหน
เดี๋ยวดิโอ้ออกมาอีกแล้วหนามึนขนาด
โอ้เฮ้ย
เก็บมา เก็บมาบักยาก
โง่ตัวใหญ่ มึงสิออกง่ายๆมันอยู่มาได้เลย
ที่คันนี่สิวะง่ายๆสิวะเขาบาดแข้งบาดขา
เอาล่างตีนให้เนี่ยจักหน่อยจะออกไปซอกซื้อผักว่าให้แต่งกิน
เออ เอาพักอย่างเอาตำบ่ให้ตำบ่ตำหุ้ง
ตำเองบ่
เออตำไอ้ตำให้
ตำยัง
ตำยังไง
เอา
เขาก็หุ้ง
มักหุ้งบ่มักแตงบ่
หุ้ง
แตงบ่
หุ้ง
มักหุ้งเนาะมักหุ้งผลข้าวปุ้นหน่อยนึงเนาะ
น้องบอกหุ้งก็มีเลยเนี่ย
มักหุ้งต้องใส่กับหอยหอยปิ้งเลย
หอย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 ต้ม
ปิ้งหอยแล้วเอามา
จี้หอยบ่จี้หอยบ่
ต้มมาเอาต้มมาวะ
เออต้มต้มจำเจียวส้มหมูจ้า
ถ้าถ้าปิ้งตำนี่แซ่บเลย
ได้
ก็ได้
ปิ้งตำ
เออปิ้งหอยปิ้งหอยแล้วมาตำมันปิ้งตำ
เออ
เดี๋ยวมันพิษทาง
พูดแล้วเนาะตั้งแต่แสงแดดกำลังจะตกดินจนมาฮอดปัจจุบันนี้แสงแดดกับมุดดินลงไปแล้วเนาะเออเออข่อยว่าวแนวใดวะข่อยก็ยังงงตัวเองเนาะ
ล้างเลยปะ
<laughs> แสงแดดกำลังตกดินเออเจเออนั่นแหละเนาะมืดแล้ว อันนี้จนได้ใช้แสงไฟโซลาร์เซลล์ในการซองที่จะปิดคลิปแล้วเนาะคลิปวิดีโอนี้ กะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อหน้าก็คือจะมีตัวต่อไป
ไปเนี่ยไปเนี่ย ไปเนี่ย แล้วอย่าลืมไปกดไลค์ซองของ บี เค Trip สองล้อเที่ยวลาวเด้อทุกคนฝากแน่
ซองทิวซิดมีโกเนาะเที่ยวให้ทัวร์เนี่ยเด้อคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนี่ยขอบใจ
อ่ะสำหรับคลิปนี้พาทุกคนหาป่าชมภาพบรรยากาศตอนแลงกะขอจบเพียงเท่านี้ หากว่าท่านใดเนาะมักคลิปในสไตล์นี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซ่องของ Khiew Baolao ซ่องของ บี เค Trip และก็ซ่องของซิสมิโก้แน่เด้อโดยการนำไปรับชมแล้วก็กดติดตามให้แน่เนาะพวกเขาจะมีทริปดีๆ แล้วก็มาร่วมตัวกันแบบนี้มาเก็บภาพบรรยากาศที่ม่วนซื่นมาฝากทุกคนแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดี เจอกันไปในคลิปวิดีโอหน้า